ทุกคนจากคลิปที่แล้วที่เราพูดถึงเรื่องบ้านร้างกลางป่าใช่ไหมครับ อันนี้ตามคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ที่บอกว่าอยากดูตอนกลางคืนครับว่ามันเป็นยังไง วันนี้ผมก็เลยพาน้องๆไปเป็นเพื่อนนะครับ ไปดูว่าตอนกลางคืนของบ้านร้างกลางป่าที่ทำคลิปที่แล้วมันเป็นยังไง อันนี้ผมไปดูตั้งแต่ทางเข้าเลยนะครับว่ามันอยู่กลางป่าจริงๆนะครับ มันไม่ได้อยู่ว่าในหมู่บ้านนะครับ พอเราขับมอเตอร์ไซค์ไป 2 คันนะ ผมอยู่คันแรกแล้วก็มีน้องอยู่คันข้างหลังถ่ายคลิปช่วยแล้วให้ดูทาง ทุกคนสังเกตทางเข้านะครับ มันเป็นป่าจริงๆนะ มันอยู่ในป่าลึกเลยแหละ ป่าลึกเป็นต้นไม้ข้างทางมีหญ้าแล้วก็เป็นแม่น้ำข้างๆ แล้วเราเข้าไป พอเข้าไปถึงปุ๊บเนี่ย เราก็ไปยังตรงที่บ้านร้างที่เราเคยถ่ายตอนกลางวันนั่นแหละ แต่ว่าอารมณ์ที่รู้สึกได้ครั้งแรกที่เข้าไปตอนกลางคืนเนี่ย มันต่างจากตอนกลางวันมากเลยครับทุกคน เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าหนึ่งด้วยความมืดนะ พอผมเข้าไปแล้วผมรู้สึกว่าอุ๊ยวังเวงมากกว่าเดิม แล้วเราไปด้วยไฟอะไฟเหมือนไฟส่องกบอะครับ ที่ผมเป็นคนถือกล้องแล้วก็ใช้ไฟส่องนะ ส่องเข้าไปรู้สึกว่าโอ้เกิดความวังเวงแล้วก็เฮ้ยผมหลอนตลอดเวลาเลยว่าเอ้ยในบ้านที่เราส่องไฟไปถึงอะเราจะเจออะไรไหม แต่ผมก็พยายามที่จะเอากล้องอะถ่ายไปให้ทั่วเข้าไปข้างใน แต่สิ่งที่ผมสังเกตได้คือเฮ้ยตำแหน่งหน้าต่างประตูหรือตำแหน่งสิ่งของที่อยู่บนบ้านน่ะมันเปลี่ยนไปครับทุกคน อาจจะด้วยว่าวันสองวันที่ผ่านมานี่คือพายุมันเข้าเนาะมันอาจจะทำให้ลมพัดประตูหน้าต่างแล้วอะไรหลายๆอย่างมันเคลื่อนไป แต่ว่าสิ่งที่ผมสัมผัสได้คือความวังเวงครับวังเวงมากกว่าตอนกลางวันเลยครับวังเวงจนรู้สึกแบบว่าเฮ้ยเราควรมาจริงๆเหรอตอนคืนเนี่ยแต่ด้วยความที่แบบเราอยากตอบคอมเมนต์ของทุกคนที่เมนต์มาว่าอารมณ์ตอนคืนเป็นไง ผมก็เลยพาทีมงานมาด้วย2คนแล้วก็มาถ่ายกัน ซึ่งผมก็กลัวนะไม่ใช่ไม่กลัวแต่ว่าความรู้สึกมันหวิวมากหวิวจนแบบว่าเฮ้ยมันไม่ใช่บ้านร้างที่อยู่ในหมู่บ้านนะมันเป็นบ้านร้างที่อยู่กลางป่าจริงๆ โดยความรู้สึกที่ให้สัมผัสนี่คือแบบผมขนลุกอะขนลุกมากกว่าเดิมเลยพูดแล้วยังขนลุกเลยตอนเนี้ยขนลุกมากกว่าเดิมเลยครับทุกคนทุกคนสังเกตจากสภาพที่มันอยู่ข้างเนี้ยแล้วทุกคนคิดว่าเนี่ยจากที่เราคอมเมนต์กันจากคลิปที่แล้วอะทุกคนว่ามันมีวิญญาณหรือผีจริงๆไหมจากสภาพแบบนี้ทุกคนคิดว่ายังไงครับ